มาฟังนิทานบ้านนาลันกันครับ ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลันอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นาลันด้วยครับ
เรื่องรองเท้าแห่งความรัก ณ โรงงานรองเท้าแห่งความรัก อันเลื่องชื่อในการผลิตรองเท้าที่นุ่มสบายและทนทาน เพราะมีเหล่าคุณป้าใจดีมารวมตัวกันเย็บรองเท้าด้วยความรัก เดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ คุณป้าทั้งหลายตั้งใจเย็บรองเท้าคู่พิเศษ เพื่อเป็นของขวัญแห่งความรักแก่เด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงอย่างละคู่ เหล่าคุณป้ายืนมองรองเท้าคู่เล็กๆที่ทุ่มเททำจนเสร็จด้วยความปลาบปลื้ม รองเท้าของเด็กผู้ชายเป็นรองเท้าหนังกลับหุ้มข้อฟอกสีชมพูอ่อน ได้ชื่อว่าชมพูน้อย ส่วนรองเท้าของเด็กผู้หญิงเป็นรองเท้าหนังแก้วหุ้มส้น สีแดงเงาวับ มีชื่อเรียกน่ารักน่ารักว่าแดงน้อย ใครกันนะที่จะได้สวมรองเท้าของพวกเรา คุณป้าพูดด้วยความตื่นเต้น เช้าวันรุ่งขึ้นซึ่งตรงกับวันเกิดของหนูแจ้ว คุณพ่อคุณแม่พาหนูแจ้วไปที่โรงงานรองเท้าแห่งความรัก เด็กๆกำลังลองสวมรองเท้าด้วยความหวัง คนที่สวมไม่พอดี คุณป้าก็ปลอบใจด้วยการมอบพวงกุญแจรองเท้าหนังคู่กระจิตริดให้แทน สุดท้ายเหลือหนูแจ้วกับเด็กชายคนหนึ่งที่สวมรองเท้าได้พอดี เด็กชายรู้ว่าถ้าได้สวมรองเท้าคู่นี้ไปช่วยพ่อแม่ทำงาน เขาจะไม่เจ็บเท้าอีก ส่วนหนูแจ้วยังยิ้มแป้นถูกใจกับของขวัญวันเกิดชิ้นนี้ หนูชอบไปโรงเรียนมาก หนูจะสวมรองเท้าคู่นี้ไปโรงเรียนทุกวันเลยค่ะ หนูแจ้วพูดอย่างดีใจ ก่อนกลับยังให้สัญญาว่าจะดูแลแดงน้อยเป็นอย่างดี สำหรับแดงน้อยก็ให้สัญญากับตัวเองว่าจะดูแลปกป้องเท้าของหนูแจ้วด้วยความรัก เหมือนที่เขาถูกสร้างขึ้นมาด้วยความรักของเหล่าคุณป้า เมื่อถึงบ้าน หนูแจ้วรีบหยิบแดงน้อยขึ้นมาลองสวมอีกครั้ง คุณพ่อคุณแม่คะ รองเท้าของพวกคุณป้าใส่สบายจังเลย ตอนเดินไปโรงเรียน หนูคงรู้สึกเหมือนลอยไปแน่ๆเลยค่ะ หนูแจ้วอมยิ้ม แดงน้อยเองก็ดีใจ ทุกๆวัน หนูแจ้วกับแดงน้อยเดินไปโรงเรียนด้วยกัน ตอนเย็นก็เดินไปซื้อไอศครีม และแวะเล่นที่สนามเด็กเล่น ทั้งสองมีความสุขมาก หนูแจ้วหมั่นดูแลและขัดเงาแดงน้อยทุกวัน ส่วนแดงน้อยก็คอยป้องกันไม่ให้ตะปูหรือหนามแหลมตำถูกเท้าของหนูแจ้ว และทุกๆคืนก่อนเข้านอน หนูแจ้วจะจัดวางแดงน้อยไว้บนชั้นอย่างเรียบร้อย วันหนึ่ง บนชั้นรองเท้าหน้าห้องเรียน มีสมาชิกใหม่เป็นรองเท้าผ้าสีส้มพิมพ์ลายดอกไม้จากเมืองใหญ่วางอยู่ หนูแจ้วมองรองเท้าคู่นั้นอย่างสนใจ และถามหนูก้อยเจ้าของรองเท้าด้วยความตื่นเต้นว่า สวยถูกใจจัง มีลายแบบนี้อีกไหม มีสิ มีอีกหลายคู่หลายขนาดสวยๆทั้งนั้นเลย หนูก้อยตอบ ระหว่างทางกลับบ้าน แดงน้อยแปลกใจที่วันนี้หนูแจ้วไม่ซื้อไอศครีม ไม่แวะเล่นที่สนามเด็กเล่น และก่อนนอนก็ไม่มาจัดเก็บแดงน้อยเหมือนเคย เย็นวันต่อมา หนูแจ้วเอาแดงน้อยไปซ่อนในกล่องของเล่นเก่าๆ และโกหกว่าแดงน้อยหายไป คุณแม่จึงพาหนูแจ้วไปซื้อรองเท้าคู่ใหม่ที่ตลาด พี่ๆลุงๆของเล่นรู้สึกสงสารแดงน้อย จึงช่วยกันดันกล่องให้เขาออกมา เมื่อแดงน้อยพบว่ามีรองเท้าที่หน้าตาเหมือนกับรองเท้าของหนูก้อยมาวางอยู่แทน แดงน้อยก็เสียใจมาก จึงกลับไปที่โรงงานรองเท้าแห่งความรัก หลายวันผ่านไป รองเท้าคู่ใหม่แม้จะสวยงาม แต่หนูแจ้วรู้สึกเจ็บทุกครั้งที่เดิน หนูแจ้วเริ่มคิดถึงแดงน้อย จึงรีบกลับมาเปิดกล่องของเล่น แต่ไม่พบแดงน้อยเสียแล้ว หนูแจ้วเที่ยวออกตามหาแดงน้อยตามที่ต่างๆ แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ จึงกลับไปสารภาพกับคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อเลยแนะนำให้หนูแจ้วไปปรึกษาคุณป้าที่โรงงานรองเท้าแห่งความรัก หนูแจ้วไม่รักษาสัญญาเองค่ะ หนูแจ้วโกหกเพราะอยากได้ของใหม่ หนูแจ้วพูดไปร้องไห้ไป คุณป้าหัวหน้าโรงงานรู้ว่าหนูแจ้วสำนึกผิดแล้ว จึงถามว่า หนูแจ้ว ถ้าหนูได้แดงน้อยกลับมา หนูจะดูแลแดงน้อยให้ดีได้ไหมจ๊ะ หนูแจ้วรับปาก คุณป้าจึงยื่นรองเท้าคู่เล็กสีแดงคืนให้ หนูแจ้วดีใจและกล่าวขอโทษแดงน้อยที่เคยทิ้งเขาไป จากนั้นเป็นต้นมา ทั้งคู่ก็ดูแลกันและกันด้วยความรัก หนูแจ้วเองก็รักษาสัญญาอย่างเคร่งครัดและไม่โกหกอีกต่อไป
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ